กรมคุมประพฤติจัดการประชุมเสริมศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติสร้างกลไกดูแลผู้กระทำผิดในชุมชนด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอด นางนิตยาไซทองผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดและว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ประธานอาสาสมัครคุมประพฤตินำตัวแทนอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดเข้าร่วมประชุมเสริมศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติสร้างกลไกดูแลผู้กระทำผิดในชุมชนด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยกรมคุมประพฤติจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชนในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบจอภาพเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้และทักษะหรือศักยภาพในการปฏิบัติงานให้แก่อาสาสมัครคุมประพฤติที่ได้รับการแต่งตั้งก่อนปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้อาสาสมัครคุมประพฤติได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการปฏิบัติงานอันจะนำไปสู่การพัฒนางานอาสาสมัครคุมประพฤติให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยมีนายวิทวัน สุนทรขจิตอธิบดีกรมคุมประพฤติเป็นประธานเปิดโครงการณห้องประชุมกรมคุมประพฤติชั้น 4 อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ นายวิทวัน สุนทรขจิตอธิบดีกรมคุมประพฤติกล่าวถึงการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครคุมประพฤติว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 กรมคุมประพฤติขอแสดง ความชื่นชมและเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของอาสาสมัครคุมประพฤติที่สามารถขับเคลื่อนภารกิจแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ให้กลับตนเป็นคนดีคืนสู่สังคมได้เป็นอย่างดีแม้จะมีข้อจำกัดต่างๆกรมคุมประพฤติได้พยายามแก้ไขปรับปรุงเชิงระบบโดยการปรับโครงสร้างเป็นชมรมอาสาสมัครคุมประพฤติแห่งประเทศไทยสร้างกลไกเชื่อมโยงการทำงานทั้งระบบให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างพลังและผลงานเชิงประจักษ์เช่นกิจกรรมบริจาคโลหิตทำความดีเพื่อสังคมหรือการประกวดการทำอาหารสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพซึ่งอาสาสมัครคุมประพฤติเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นอย่างมากนอกจากนี้อาสาสมัครคุมประพฤติยังมีบทบาทในการช่วยเหลือดูแลผู้พ้นโทษหรือผู้ได้รับการพักการลงโทษและลดวันต้องโทษที่ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว EM เพื่อติดตามพฤติกรรมผู้กระทำผิดให้ปฏิบัติตน ตามเงื่อนไขคุมประพฤติ ซึ่งอาสาสมัครคุมประพฤติเป็นกลไกที่สำคัญมากในการดูแลและประสานติดต่อในพื้นที่ ส่งผลต่อแนวนโยบายการสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน ในการเฝ้าระวังความปลอดภัยของประชาชนหรือ JSOC อีกด้วย